อื้อหือ หน้าทองมาเชียว
ผมอยู่กับเพื่อนที่ เฟืองเหม็นอะที่เป็นเฟืองเหม็นอะ
โอเค
โหตัวอ้วก เหม็นพี่และปั่นอยู่ข้างๆเลย
ไม่ใช่ อืม
เพื่อนน่าจะเอา perk แมวมาเพราะว่ามันเร็วๆหายๆอะ ฆาตกรอาจจะมองมา
อืม
เกมเร็วเกมเร็ว อ้าวมันแขวนตรงไหนอะอ๋อตรงนู้นเองเหรอ
นู่นเลย
ถ้าเราปั่นเครื่องนี้เสร็จต้องไปปั่นแถบโน้นบ้างพี่สักเครื่องนึง
อ๋อใช่
เดี๋ยวทีนี้ไปลุมช่วยเลย จะได้ใช้พื้นที่ในการปั่นได้ ผมรอเอง มันน่าจะเฝ้าปะ มันเจอพี่ยัง
ยัง
เจอผมแล้ว มันจะกลับไปเฝ้า แต่พี่มีนี่ใช่ไหม เบอร์ไทม์ใช่ปะ
อืมมีบอลไทม์ใช่
โอเคโอเคโอเค ต้องช่วยเพื่อนคนนี้ให้สำเร็จก่อนอะ โอเคเพื่อนมันยอมปั่นอะ มันเอาต่อเลยมันไม่ล้มไม้ด้วย
อืม
ล้ม ล้มปะ
อุ้ยล้มล้มล้ม การหลบก่อน
มันเก็บละ
อืม
โอ้โห
อุ้ยเกือบโดนแล้วเพื่อน
ผมเอง
<laughs> เกือบโดนแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ ว้า อืมค้างนานไปปะ
ผมวนได้อยู่แต่ถ้าวนตรงนี้มันจะไม่มีคนมาช่วย
อืม
ต้องวนไกลๆนะ โอ้มันน่าจะแคมป์แล้ว ผมปั่นกับเพื่อนตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ได้ได้ได้ ไปหา
โอเคมันมา ไปอ่ะต้องปั่นต้องปั่น
อ่ะมา
ไม่โดนหรอกอ๋อไงไม่โดน ไปเพื่อนคนแรกแล้ว เดี๋ยวเครื่องนี้เสร็จแล้วก็สบายแล้วไปปั่นฝั่งนู้นอีกเครื่องหนึ่งได้ หรือฝั่งนี้ก็ได้
เฮ้ยไม่นะ เอาติดอีก เฮ้ยไม่เอา โอ้โดนอีก
อาจจะทันพี่อาจจะทันอาจจะทัน
โธ่ไม่อุ้มมา อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยแล้วอุ้มหน่อย
โอ้โหไม่ทันอีกอะ อ้าวอ๋อมีทางหลังเหรอ
เออ
นี่สว่างไปอีก
ผสมกันไป
สว่างไปอีก โอ้ยโดนอ้วกแล้ว ผมลากไปฝั่งนู้นเลย จะได้ปั่นกันตรงนี้ได้
ได้ได้
ลากมาตรงนี้ยาวๆแล้ว
เพื่อนเราขอปั่นด้วยได้ไหมอ่ะ อืมอืม เสร็จละ
โอเคโอเค
เสร็จละ ไม่มีโนวัน
ไม่มีโนวัน โอเคสบายละ แต่โดนห้องวีดิ แต่ไม่เป็นไรพี่มีนี่อยู่ใช่ปะล่ะ Borrowed Time อ่ะ
ใช่ใช่
เพื่อนเพื่อนเปิดประตูแล้วห้องบนน่ะ
ได้ได้ได้
มันเปิดไปแป๊บเดียวเองมั้ง ประตูอยู่ข้างบนนี้เองถ้าเกิดแบบหาจังหวะเปิดได้เรื่อยๆก็โอเคอยู่
โอเค
อ๋อมีประตูอีกอันนึงอยู่ตรงนี้เอง ใช่ป่ะประตูอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเนี่ย หรือว่าฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้นฝั่งนี้ป่ะ
ใช่ใช่
ตัวพี่ป่ะที่อยู่ข้างบนอ่ะ
เฮ้ย เห็นด้วยอ่ะคิดว่าไม่เห็น ใช่ใช่ใช่
เพื่อนน่าจะเปิด99ไว้แล้วประตูนู้น ผมน่าจะต้องวิ่งไปประตูนู้นใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ แหละ
เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยแล้วมีโบโลมีโบโล โอเค บล็อกได้ไหม
พี่ไปบอกให้ไปนั่งไปล้างไปนั่ง
เพื่อนมาบล็อกแล้วเพื่อนมาบล็อกแล้ว โอเคสวยสวย มันเก็บมันเก็บ
แหละ
เฮ้อ
อืม ฮาโลวีนอะ
ใช่ใช่พวกนั้นก็สวย ไอ้พวกที่ต้องใช้ยาใส่ลงก็สวยดี
เออใช่ใช่
พวกจุติเริ่มไม่ค่อยจำเป็นแล้ว
อืมครบเครื่อง มีแฮกนะเดี๋ยวพี่ดูก่อน
ปั่นเลยก็ได้พี่
โอเคโอเค
เพื่อนจูกอยู่ตอนนี้ มันอุ้มยัง
เออ ยังมีเพื่อนเหมือนจะตันตู้ให้เลย ไม่รู้เอามาหรือเปล่า อ้าว <laughs> ไม่เข้าเหรอ
เพื่อนอย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น
เฮ้ย
โอ้โหมาแน่
ระเบิดไปแล้ว ดับเบิล ดับเบิล
ขอโทษนะเพื่อน โอ้ย โอ้มันมาแขวนเสาเพื่อนอะ
โอเคโอเค
มันเห็นวะ อ๋อมันไปดูเสาก่อนว่าเสาอยู่ตรงไหน
อืม
โดนแล้ว อ้าวไอ้ลุงไม่โดน
เฮ้ยลุง
โดนแล้วลุงโดนแล้ว รีบไปฮิวรีบไป regroup โหมาแน่มาแน่ อย่าอยู่รวมกันดีกว่านะ
วายโดนหลอก
อยู่กับใครพี่ตอนเนี้ย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอเคผมฮิวแป๊บนึงฮิวเสร็จแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวพี่จุกไปแล้วผมไปฮิวเพื่อน ผมไล่ฮิวเพื่อนละ
โอเค
ตอนนี้แฮกรุ่นยังไม่โดนทำลายเลยใช่ไหม
ยังเลย
มีลุงอยู่แถวนั้นนะลุงน่าจะรอช่วยนะ
ลุงลุงเล่นอยู่
อ่ะลุงจุกอยู่ใช่ปะ
เอ้า ทำไมลุงต้องเข้าตู้ด้วยอะ
ลุงน่าจะเอาสตันตู้มา
อ๋อ ลุงมาทำอะไรเนี่ย
เอ้าลุงทำอะไรอ่ะยืนเฉยอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันบั๊กหรือเปล่ามันบั๊กหรือเปล่า
เอ้า
จุดนี้อีกแล้วนะเมื่อกี้ก็จุดนี้ที่โดนกันอะ ไปทางพี่ปะ
ใช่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  อุ้ย
เอ้าผมว่าลุงบั๊ก เพราะว่าผมปลดตะขอลุงไม่ได้
เวน
ผมปลดตะขอไม่ได้อะ ผมปลดตะขอลุงไม่ได้เลย ได้แล้วได้แล้วโอ้โหมันแหลกอะ ลุงมันปิงเยอะ อยู่กับพี่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ปั่นเลยอะ
อุ้ย
ไล่ช่วยกันอย่างเดียว
พี่เจอโทเทมไฟตรงที่พี่วนเลย
อยู่ตรงไหนพี่แต่ผมไปทำร้ายทีหลัง
ตรงหลังต้นไม้ใหญ่
โอเคโอเค
มันอยู่ในหลืบเลย เอ้าเราไม่เอาพี่ อุ้ย
น่าจะไปเอาลุงมั้ง
เออเอาลุงจริงด้วยเฮ้ยลุงอย่ามาได้ตรงนี้
หมดพอดีอ่ะมันหมดพอดีใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้าลุงมันเล่นตรงที่เดิมเลยอ่ะ ตรงตู้เดิมเลย
อ่า ลุงมันบั๊กจริงๆเหรอเนี่ยเอ้า
ใช่ปะมันเล่นแต่ตู้ตรงนั้นอ่ะอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ตู้เดิมด้วยนะ ผมไปทำลายให้โทเทมอ่ะ รอแป๊บนึง
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ทำลายได้ปะ
พี่กำลังทำอะไร
โอเคผมทำลายไปแล้วอันนึงนะเดี๋ยวจะไปทำลายอีกอันนึงเห็นอยู่
โอเคได้ได้
มันไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่
โอเคโอเค อ๋อ เบิ่ม
ผมมาปั่นเครื่องที่ใกล้ๆกับลุงเมื่อกี้ใกล้ๆกับที่ลุงเล่นตู้อะ
โอเค
อยู่ตรงเพื่อนที่เพื่อนโดนแขวนอะ ผมเนียนก่อน ต้องเนียนแล้วพี่จังหวะเนี้ย
อืม
เหลือแค่สองคนละ
ไม่เห็นฉันจริงดิ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าพึ่ง
เห็นพี่เหรอ
เห็นพี่เห็นพี่
พี่หาหลุมไปพลางๆก็ได้นะ ผมปั่นอยู่ตอนนี้
ไปหมด
พี่ว่ามันจะแขวนพี่ปะผมว่าไม่แขวนหรอก
พี่ว่าไม่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูหลุมก่อน ตรงนี้ไม่มี หมูวิ่งยาวเลย
เฮ้ยไม่เห็นผมไว้เมื่อกี้
<laughs>
แต่ตอนผมวิ่งมาน่าจะเห็นรอยเท้าแล้ว มันตามมานะต้องรีบออกนะ
โอเค ปึ๊บ เอา
เอาพี่ปะ
เอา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 
เอาพี่ต่อใช่เอาพี่ต่อใช่
เอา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 
อ้าว
เมื่อกี้กด Windows เฉยเลย
โอเคมันไล่ผมต่อแน่พี่รีโคไปรีโคไป
ลืมล็อก โอเคโอเคโอเค
<laughs> ผมเนียนต่อ ได้ทำไมเครื่องใหญ่เลยตอนนี้
ใช่แต่ตอนนี้ท่อน่าจะเกิดแล้วเนาะ
ท่อเกิดแล้วพี่ตอนนี้ ผมว่าเผลอๆมันเห็นท่อด้วย ลองเอาห่างจากพี่ก่อนรีครบเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเคโอเค มันไปนู่นแล้ว โหเต็มแล้วมันไปไล่เก็บเลือด
เออเต็มจังวะเต็มเร็วมาก
พี่มีฮิวตัวเองอยู่ใช่ไหม
มี
ในคืนที่ทุกอย่างเงียบสงบ เอ้าพี่โดนอีกแล้วโดนในตู้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันแขวนปะ
เออคราวนี้ไม่ปล่อยวะ
แขวนปะผมแอบตู้ก่อน
แขวนแขวนแขวน
น่าจะมี อาจจะมีบาร์บีคิว เดี๋ยวถ้ามันปิดท่อผมจะ เนียนเปิดประตู
เออได้อยู่
มันคงรำคาญแล้วล่ะผมว่า
อือหือ
มันวิ่งไปปิดท่อแน่เลย นั่นไงมันปิดละ โหประตูอยู่ฝั่งเดียวกันเลย
อือหือ ไม่มีเลือดให้มันเก็บแล้วมั้ง
รอ รออันติหมด เห็นมันวิ่งไปแล้วผมเห็นอยู่ <laughs> เอาดิเอาให้หมดไปเลย พี่ว่ามันเห็นผมยัง
อือหือ ยัง
เห็นปะเขาเนี่ย
<laughs> ไม่แน่ใจเนียน
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
ไปได้อยู่
เปิดได้เปิดได้เอามันมา มันเห็นแล้วเขาเนี่ย
โนวันไหม
ไม่รู้อ่ะผมไปแล้วโอ้ยโอ้โหเจ็บ ไม่นะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
มีชะงนใช่ปะ
ใช่ใช่
ผมจะยอมตายโดย Entity
ว้าว
โหรู้เลยตัวอะไร ในแม่แน่นอนเจอโต๊ะอยู่ตรงนี้
อืม
มา อยู่ตรงนั้น โอ้โหผมโดนแล้วไม้ไม่มีตรงนี้มี
โอเค โหตันหน้าแหก พี่ปั่นบนบ้าน
ปั่นเครื่องเดิมก็ได้พี่
อ๋อเหรอ
จะฉีกออกไปให้
ได้ได้ได้
เฮ้ยผมโดนแน่เลยอ่ะเดินเร็วมากเลย โดน วางเลือดโอ้ย มันวางเลือดตรงนี้เยอะมากเลย
อืม
ผมว่าในนั้นมีโทเทมอะไรสักอย่างหนึ่ง วางหนามากอะ
ตรงไหนนะ
ตรงบ้านเมื่อกี้ที่ผมโดนฟันอะ
โอเคได้ได้
เอารถคันนี้ดีกว่า นี่มันไล่วางเครื่องแบบเยอะอะ โอ้ยโดน
อืมไม่มีนะ
ไม่ใช่พี่อีกฝั่งหนึ่งอะตรงข้ามอะบ้านตรงฝั่งข้าง
อ๋อบ้านฝั่งตรงข้าม
ใช่ใช่
อ๋อ
มีชะงนด้วยนะ
โอเค แป๊บ โอเคปุ๊บละ อืม
อยู่ตรงนั้น น่าจะไปเอาเพื่อนต่อมั้ง
เฮ้ยช่วยกันอย่างนั้นเลย
เนี่ยบ้านนั้นอะผมไปดูก่อนแล้วกัน เพื่อนเพื่อนเจ็บอยู่ตรงนี้นะพี่แต่พี่หิวเพื่อนด้วย
ได้ได้ได้
ผมไปดูก่อน วางเลือดอะไรไปเยอะอะบ้านหลังเนี่ย
อ๋ออ๋อเพื่อนมีดิ้นเอง หรือว่ามันดิ้นหลุดเอง
มันมีที่เองพี่ถ้าขึ้นสัญลักษณ์เนี้ย ไม่มีอ่ะมีโทเทมธรรมดาอย่างเดียว
วางดักนะ
เฮ้ยผมเหยียบเลือดให้เพื่อนดีกว่า เหยียบเลือดให้เพื่อน
มาปลุกก็ได้ อ้าว พี่ก็ไอ้นี่ละ เข้าฝัน
ปลุกพร้อมกันได้นะพี่
ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋อ เออโอเคเจอละ อืม
อยู่กับพี่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ผมมาช่วยเพื่อน
เอาไอ้เชี่ยช่างหนจริงด้วยไอ้เหี้ยกูลืม <laughs> เกลียดตัวเอง ไม่น่าล่ะ ตื่นละ
ไม่ต้องปลุกหรอกเพื่อน
<coughs> เดินไปหาคนซ่อมคนเดียวมั้ง
โอเคพี่ ผมไปปลุกก่อน
ได้ได้
เพื่อนมีกุญแจ
เอาละ เอาตามน้อง
ตามเพื่อนป่ะตามเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนมีกุญแจ อ่ะมีคนมาช่วยแล้วใช่ป่ะ
อืมคอตกมาเชียว
โอเคเดี๋ยวฮิวกันตรงนี้เลย
อ๋อเหมือนคนเมาเลยอะ
พี่ปลุกให้ลุงด้วยนะเดี๋ยวผมไปปลุกตรงนู้นได้
ได้ได้ได้ ไอ้เครื่องในบ้านนี้มันจะเสร็จยัง ไปดูก่อน
มันมีป่ะพี่เพราะว่าไฟมันไม่กระพริบอะ ถ้ามีน่าจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เพื่อนจุกอยู่ อุ้ยกล่องพยาบาลม่วง
โอเคได้ พี่ซ้ำเครื่องเพื่อนอยู่มันตามเพื่อนแล้ว
มันมีตรงนี้2เครื่อง ผมเลยมาปั่นเครื่องหนึ่ง
ของพี่70แล้ว
โอเคโอเค
อือหือ
โหกระทืบเครื่องแรง มาอีกแล้ว ดักรูดดักรูด
อีกเครื่องนึงอยู่ตรงไหนนะที่พีทปั่น
มีอยู่ตรงเครื่องแรกเรามีอยู่2เครื่องพี่
อืม ไว้เจอท่อ เพื่อนอย่าเพิ่งลองพีทอยู่ตรงไหนอะ มากลางถนนได้ไหม
พี่มีไฟฉายเหรอหรือไง
เจอท่อเจอท่อเพื่อนเจอท่อ
อ๋อพี่มีกุญแจเหรอ
ไม่เพื่อนมีกุญแจ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ตรงไหน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
บล็อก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  เปิดเลยเปิดเลย
เออให้มันได้งี้สิ